สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter นะครับ วันนี้เรามาดูช้างป่ากันอีกครั้งนะครับ เราเห็นว่าพฤติกรรมของช้างดูผิดปกติไปนะครับ รู้สึกว่าเขาจะมีการตื่นตัวและวิ่งไล่อะไรบางอย่าง เราจึงพยายามดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทีแรกนึกว่าเขาวิ่งเล่นกันนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับ เพราะมีสัตว์นักล่าอยู่ด้านบน มองเห็นไหมครับ อยู่ไกลๆเลยนะครับ กำลังลงมาแล้วครับ ตัวนี้คือหมาจิ้งจอกนะครับ หรือสุนัขจิ้งจอก เป็นจิ้งจอกทองนะครับ นี่ครับดูกันชัดๆ ปกติหมาจิ้งจอกจะกินสัตว์เล็กสัตว์น้อยเป็นอาหารนะครับ ไม่นิยมล่าสัตว์ใหญ่เหมือนหมาในนะครับ แต่เรื่องความปลอดภัย พี่ช้างแม่ช้างคงไม่ละเลยแน่นอนนะครับ เพราะความปลอดภัยของลูกช้าง เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงเป็นอย่างแรกนะครับ ช้างตัวน้องหรือตัวลูก จึงมักจะอยู่กลางโขงอย่างที่เราเห็นนะฮะ เพื่อไม่ให้สัตว์นักล่าเข้ามาทำอันตรายได้ หมาจิ้งจอกที่เข้ามานี้เราไม่เชื่อว่าจะมาทำร้ายช้างนะครับ มันน่าจะเป็นแหล่งอาศัยที่เขาออกมาหากินตามปกติของเขา หรืออาจจะอาศัยโอกาสหาอาหารในช่วงที่ช้างเหยียบย่ำอาจจะมีสัตว์เล็กสัตว์น้อย พวกแมลงพวกอะไรนี่ตื่นตัวจำนวนมากนะครับ เป็นโอกาสที่หมาจิ้งจอกจะได้อาหาร เหมือนกับนกกระยางนกกระสาที่หากับสัตว์ลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ช้างก็คงไม่เชื่อใจอยู่ดีนะครับ ตอนนี้ช้างช้างเขาตื่นตัวค่อนข้างจะมากครับ นี่ครับ เราต้องถ่ายมุมไกลๆแบบนี้ถึงจะมองเห็นนะครับ หมาจิ้งจอกอยู่ด้านบนนะครับ คุณภาพของภาพเราจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ เนื่องจากตอนนี้เริ่มมืดแล้วฮะ แต่เราต้องการได้ภาพนะฮะ ขอให้ได้ภาพมาก่อนนะครับ คุณภาพของภาพค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ ปกติช้างป่าก็จะเป็นลักษณะที่มีความตื่นตัวสูงมากนะฮะในการป้องกันภัยให้กับลูกนะฮะ หมาจิ้งจอกวิ่งออกทางซ้ายมือนะครับ อยู่ด้านบนนะฮะ เพราะช้างนอกจากจะมีแม่แล้วยังมีพี่ๆป้าอาคอยเลี้ยงดูลูกๆด้วยนะครับ เขาจึงอยู่รวมกันเป็นโขงใหญ่เพื่อความปลอดภัย ตรงซ้ายมือของเราที่หมาจิ้งจอกวิ่งไปก็มีช้างโขงอีกโขงหนึ่งอยู่ตรงนั้นอยู่นะครับ กล้องเราจับไม่หมดนะครับ เพราะวันนี้ช้างเยอะมากฮะ หมาจิ้งจอกวิ่งกลับออกมาแล้วฮะ เห็นไหมครับ กำลังวิ่งไล่ฮะ นี่ กลุ่มนี้กำลังจะเดินไปช่วยนะฮะ ลักษณะแบบนี้นะครับเป็นการป้องกันตัวในกลุ่มนะครับ เพราะความปลอดภัย ไม่สามารถมั่นใจได้ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนนะครับ เรื่องพยันตราย นะฮะวิ่งไล่กันใหญ่เลยนะครับ หมาจิ้งจอกก็คงไม่อยากจะปะทะกับพี่ใหญ่นะฮะ คือนาทีนี้หนีได้ก็ต้องหนีนะครับ หนีไม่ได้ก็ต้องมุดลงรูครับ ช้างโขงนี้คงไม่มีอะไรทำอันตรายได้นะครับ แต่ถ้าเป็นหมาในที่มียุทธวิธีในการล่า และถ้าเขาอยู่น้อยๆก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ ซึ่งเราอยากจะให้ย้อนกลับไปดู คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวของเรานะครับ ที่เราเคยเสนอไปในคลิปก่อนโน้นนะครับ นี่คือแม่ลูกคู่นี้ฮะ แปลกมากนะครับ เขาอยู่กันแค่สองแม่ลูก ลูกยังเล็กมากด้วยฮะ นี่ฮะ เขาก็ตื่นตัวในการป้องกันภัยให้ลูกฮะ มีนกกระแตแต้แวดมากวนนะครับ จริงๆเขามาอยู่ในที่ที่นกกระแตแต้แวดอยู่นะครับ แต่เพื่อความปลอดภัยก็ต้องไล่แบบนี้ฮะ แต่ถ้าเป็นหมาในก็ถือว่าอันตรายมาก เราก็หวังว่าช้างสองแม่ลูกนี้ จะเป็นหนึ่งในโขงใหญ่นี้นะครับ เราไม่ได้ยืนยันข้อมูลนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ